ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องระวังภายในเจ็ดวันนี้นะครับใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องอ่ะไม่ต้องพูดกันยืดยาวคุณกองที่หนึ่งคุณได้ The Devil โอ้โหเสน่ห์ล้นเหลือ ห้าไม้เท้าระวังการตบตีแย่งชิง แปดดาบอืมทำอะไรไว้ระวังจะกลายเป็นปัญหา คุณกองที่หนึ่งผมมองสิ่งที่คุณต้องระวังภายในเจ็ดวันนี้เป็นเรื่องของ เสน่ห์เป็นพิษ เสน่ห์เป็นพิษคืออะไรคนบางคนมีเสน่ห์เยอะแต่ว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดหรือไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายได้เช่นมีคนมาชอบหลายคนหรือว่าคบหลายคนแบบนี้คบซ้อนก็เป็นไปได้นี่ไม่ได้ว่านะอันนี้เตือนตามหน้าไพ่เออถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีเสน่ห์อย่าใช้ในทางที่ผิดอย่าเอาไปเขาเรียกว่าหว่านเสน่ห์โปรยเสน่ห์ไปทั่วเพราะจะเกิดปัญหาได้มันจะมีคนอยากได้คุณเยอะเออเกิดการตบตีแย่งชิงเกิดการเคลื่อนมีปัญหาบางท่านที่คบหลายคนอาจจะรถไฟชนกันได้ แล้วในที่สุดปัญหานี่มันจะกลับมามัดตัวคุณเนี่ยเห็นไหมเออสิ่งที่คุณก่อไว้มันจะกลับมามัดตัวคุณอันนี้ไม่ได้ว่านะครับเตือนตามหน้าไพ่นะรับฟังไว้นะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่อ่า สิ่งที่คุณทำไว้มันจะกลับมามัดตัวคุณในรอบเจ็ดวันนี้ระวังให้ดีถ้าคุณวางตัวดีทำตัวดีมาตลอดก็ไม่มีปัญหาอะไร คนที่มีเสน่ห์หลายคนใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้อง เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้สร้างฐานแฟนคลับได้สร้างความสุขให้ผู้คนได้ นี่คือการใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าใช้เสน่ห์ในทางที่ผิด ระวังเกิดปัญหาเกิดศึกเกิดการแย่งชิง และปัญหาจะกลับมามัดตัวคุณเองจนคุณทำอะไรไม่ถูกนะครับ นี่คือข้อพึงระวังใน เจ็ด วันนี้นะ ดวงคนเราเปลี่ยนได้ตลอดเปลี่ยนได้เรื่อยๆ จากการกระทำและจากเหตุปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่าง ไม่ต้องกังวลกับการดูไพ่วันนี้เวลานี้อ่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปดวงก็เปลี่ยนอีกไม่สามารถซ้ำเดิมได้ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางไม่ต้องจิตตกไม่ต้องเอาไปกังวลนะครับ เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ สิ่งที่ต้องระวังภายในเจ็ดวันนี้นะสิ่งที่คุณพึงระวังในเจ็ดวันนี้นะใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องไม่ต้องพูดกันยืดยาวคุณได้ไพ่เดท ไม่ต้องกลัวเดทครับเขามาเตือนเฉยๆอ่าสิบไม้เท้า ภาระหนักระวังนะเก้าไม้เท้าโอ้มาทั้งสิบทั้งเก้าเลย มาขยายความกันอย่างชัดๆเลยคุณกองที่สองสิ่งที่ต้องระวังภายในรอบเจ็ดวันนี้ระวังสุขภาพอืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพจากการทำงานหนักเออการแบกภาระอะไรไว้เยอะเกินไป ระวังเจ็บป่วยโรคประจำตัวด้วยก็ได้ดูแลตัวเองดีๆนะครับช่วงนี้มันก็ยิ่งมีสถานการณ์ไอ้โรคระบาดอยู่แล้วด้วยอันนั้นก็ต้องระวังอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษระวังเป็นการส่วนตัวเลยคือ การทำงานหนักการหักโหมใช้ชีวิตหักโหมเกินไปรวมถึงโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่นะระวัง เดทเขามาเตือนให้ระวังเฉยๆเอออย่าไปตีความตรงตัวว่าตายไม่ได้ขนาดนั้นเออเดทคือการเปลี่ยนแปลงระวังการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพเน้นเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยเนี่ยเนี่ยการแบกงานหนักแบกภาระหนักชัดเจนมากนะครับเห็นไหม อะไรวางได้ก็วางเหอะเออเอาสุขภาพไว้ก่อนคนบางคนทุ่มเท แบบว่าหืมอดหลับอดนอนยอมทุ่มทุกอย่างเพราะว่าอยากจะได้มากๆแต่สุดท้ายนะหลายๆคนน่าจะเคยประสบมาเช่นทำงานหนักแทบตายได้ผลตอบแทนเยอะแยะแต่ก็ต้องนอนป่วยเอาเงินไปให้โรงพยาบาลไปนอนแอดมิดโรงพยาบาลแบบนี้มันก็ไม่คุ้มเออรักษาสุขภาพไว้ก่อน ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐและถ้ามีโรคประจำตัวก็รักษาให้ต่อเนื่องเชื่อฟังคำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัดอย่าดื้ออ่าประมาณนี้คุณกองที่สองในรอบเจ็ดวันนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ อย่าทำงานหนักเกินกำลังอ่าแล้วก็ระวังโรคประจำตัวกำเริบอะไรประมาณนี้ถ้าดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับพลังงานนี้ดูกันแค่เจ็ดวันอ่าดวงคนเราเปลี่ยนได้ตลอดนะมีขึ้นมีลงดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปอย่าไปจิตตกเรามาดูไพ่เรามาดูดวงเพื่อให้เป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนอย่าเอาไปเครียดนะครับผมนะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับขอให้โชคดีครับผมเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ สิ่งที่ต้องระวังภายในเจ็ดวันนี้นะสิ่งที่คุณควรระวังในเจ็ดวันนี้นะใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องคุณกองที่สามคุณได้ไพ่โอ้ราชาดาบ อืมเด็กถือดาบโอ้ไม่มีใครยอมใครระวังนะ The Hermit เดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่สาม สิ่งที่ต้องระวังในรอบเจ็ดวันที่จะถึงนี้คุณกองที่สามระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ระวังมีปัญหากับผู้มีอิทธิพล ราชาดาบเด็กถือดาบ คุณสู้เขาไม่ได้หรอก คุณอย่าไปงัดข้อกับเขาเอออย่าไปลามปามผู้ใหญ่อย่าไปลามปามผู้มีอิทธิพลหรือใครก็แล้วแต่ที่ให้คุณให้โทษคุณได้เช่นเจ้านายญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีสิทธิ์ให้คุณให้โทษคุณได้อย่าไปงัดข้ออย่าไปปีนเกลียวท่านเออ วิธีแก้ไขไม่ยากเลย อยู่ให้สงบเออ ว่าไงว่าตามกันรับปากไปก่อนเออเงียบเงียบยิ้มรับไปก่อนเอออย่าไปเถียงต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกก็อย่าไปเถียงยิ้มยิ้มไปเออ รับสภาพช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนไม่กี่วันหรอกเจ็ดวันเดี๋ยวก็พ้นแล้วเออเหตุการณ์เนี้ย ถ้าคุณไปงัดข้อคุณไปดื้อดึงแข็งขืนเรื่องมันจะบานปลายเออบางคนอาจจะทะเลาะกับพ่อแม่หรือทะเลาะกับญาติผู้ใหญ่ถ้าไปทุ่มเถียงกันช่วงเจ็ดวันนี้มีโอกาสบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายมาก หรือการไปมีปัญหากับผู้มีอิทธิพลที่เป็นคนอื่นที่มี การให้คุณให้โทษคุณได้เช่นเจ้านายหรือว่าลูกค้าที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าอะไรแบบนี้ระวังระวังระวังอย่ามีปัญหากับเจ้านายอย่ามีปัญหากับลูกค้าเออระวังลำบากเดือดร้อนระยะยาวใครเขามีปัญหากันอย่าเข้าไปแทรกเอออย่าเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้ใคร keyword คืออยู่ให้สงบ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีอยู่ให้สงบระวังคำพูดระวังปากแม้แต่การโพสต์โซเชียลแม้แต่การโพสต์อะไรบางอย่างเนี่ยอย่าไปด่าใครออกอากาศเอออย่าไปบ่นใครออกอากาศอย่าไปฟาดใครมันไม่คุ้มกันครับคนเราพูดกันดีๆรู้เรื่องผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจเนี่ยถ้าเราคุยดีๆกับเขาเนี่ยเขาก็เห็นเรามีเหตุผลเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าคุณไปงัดข้อกับเขาเนี่ยนะเรียบร้อย เกิดศึกเกิดเรื่องเรื่องเล็กบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยเพราะฉะนั้นเจ็ดวันนี้เก็บตัวให้สงบอยู่ให้เงียบสงบเสงี่ยมเจียมเจียมเรียบร้อยอย่าไปงัดข้อกับผู้ใหญ่อย่าไปงัดข้อกับผู้มีอำนาจนะบอกได้แค่นี้ตามหน้าไพ่ที่เหลืออยู่ที่คุณจะทำได้หรือไม่ได้แล้วแต่ไม่ต้องจิตตกเราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนขอให้โชคดีครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์ แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ